กินเด้เบอร์อื่นนี่เฮียนกับบ้านก็ได้
อ่ะ อ่าบัดนี้คลิปตำไทยเนาะแม่เนาะอ่ะแม่หวัดดีอีกรอบคะ
เข้าให้แน่เด้อ จ้า สวัสดีค่ะ เข้าเด้
เอฟซี เข้ามาเข้ามาอ่ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อให้ เอฟซี เออ เข้าให้ เอฟ ซี ถือแน่พ่อได้ไปทานน้ำบุญจ้ะจึงมีแตะบุญเด้เนาะบ้านใดก็ได้
จ้ะ แมน
<laughs> อยู่บ้าน
ช่วงนี้จะเป็นงานบุญเนาะแม่เนาะนะคะ
เออจังบ้านไอ้ตึงว่าไม่ใหญ่น้อยเล่าถือใส่อัน วัดนั่นบุญเด้เนาะวันที่สี่ว่าซั่นไอ้ตึงว่าว่า
ค่ะ
สิบ่เข้าอยู่บ่ว่าซั่นดอก
เอาเดี๋ยวเราจะมาตามตัวเลขตามไทยแม่ เอาตามไทยให้ เอฟ ซี เลยป่ะจ้ะ
ตำใต้แม่พัดว่าท่านได้จับ
อ่ะจับสดๆได้อยู่ได้เนาะ
ได้อยู่
อ่ะใครเข้ามานะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมา ของเฮ้านี่งวดที่ผ่านมานี่ เขาให้รุดแม่
เขาเขาเตเด็กเด่น
อืม เข้าเลขเด่นเนาะ
ให้ให้ให้เกียรติกับสามเนาะ
แต่ว่า
มันมันมาออกสามสองเนาะ
แม่บอกว่าไอ้ของแม่นี่ที่แม่เฮ็ดไว้
มีอยู่แต่ว่ามันน่ะแม่ก็บ่ได้จับให้อยู่อันนี้นี่
ค่ะ
นี่แม่
อันนี้
<laughs> ข้อว่าเป็นเป่านี่ล่ะเนาะ
โอ้เมื่อนั้นหนูถามอยู่
ข้อว่าเป่าศูนย์เนาะเพิ่งเนี่ยเนาะ เมื่อเนี่ยนี่
ค่ะ
แม่กิน
ค่ะเมื่อนั้นหนูว่าป้าดแม่เลขคือเบิ่นแท้หนูว่า
เลข เลขออกแล้วจังว่าเบิ่งเจ้าท่วงอยู่แม่นบ่
อืม แม่นเลขหยังคือเบิ่นคักแน่แท้หนูว่า
<laughs>
เอาหงวดก่อนแม่บอกว่ามันเบิ่นศูนย์ศูนย์เนาะ
อืม
งวดนี้ก็เบิ่นอีกแม่ว่า
ย่าจะว่าว่าคือจังเฮ็ดคักแต่ซั่นเด้ยะดิ
เดี๋ยวพี่น้องสิเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อนเบิ่งแม่
เนาะ
เดี๋ยวให้เอฟ
โอ้ยจะแม่นงาม
ซีดูก่อนนะคะ เพราะว่า
แม่ใหญ่แม่ก็เลยเมื่อย
นี่แม่
แม่ก็เลยเมื่อยบัดเดี๋ยวเลขออกแล้วจักมาเบิ่งคิดว่าว่าบาแม่นมีอยู่แม่นอีหลี เนาะ
จ้าแม่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้สองกล้องดูก่อนนะคะ อีกสองกล้องเดี๋ยวเพิ่งดูนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่า ตัวเลขของคุณแม่น้อยนะคะ
เบิ่งเลขบ่คัก มีอยู่ อยู่หางหมาเนาะ
คุณอรวรรณสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ไม่ได้อ่านชื่อสวัสดีนะคะ
แต่ว่าเป่าสุดๆแล้วแม่ก็เลยบ่อยากให้เนาะแม่ก็เว้าอยู่
ซีซีข่าวโยพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮากัดจับตัวบ่ถึกเนาะแม่เนาะ
เออ
ดึงออกมาบ่ถึก อันเอาเป็น
<laughs> ก็เลยว่าเป่าแล้วนะ
เอาเป็นว่าอันแม่เอาสุดเต็มอันนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ค่ะ เอาแม่แม่จับออกมาซะก่อนเดี๋ยวสาวเทิงสุดเต็มกับสุดอันนั้นให้เพิ่นเบิ่ง
เอาอันสุดสิไปหน้านี่บ่
แม่นค่ะ
ซุมเฮาสิไป
เอาเอา
ปากกาแม่แฮงบ่ค่อยออก เพิ่นสิเห็น
ของหนูคือกัน
เพิ่นสิเห็นอยู่ดอกติเนาะคือจั่งใด
อ๋อ ใส่
นี่ นี่ซุมใหม่เด้นี่
อ๋อ อ๋อ แม่จับคู่มาซะก่อนบ่เป็นหยัง
ซุมวันที่สิบหก
จับคู่มาก่อน หนูก็บ่ได้ นั่นสมุดมานำเด้ เดี๋ยวหนูเขียนให้เลยก็ได้บ่เป็นหยัง
วันที่สิบหกเด้เนาะ เนาะ
จ้ะ
ไทย ไทยไทย
พิจารณาเบิ่งค่ะ
แต่ว่า มีไร่หนึ่งเขาโทรมาหาอั่นไอ้เล่ เพิ่นไปเพิ่นอยู่ในบ้านนี่ล่ะเพิ่นไปอั่น เจ้าผัวประเทศนอก
บ่
เออโมเพิ่นเลยโทรมา บ้านเด็กที่ไอ้เล่นปัดหนึ่งหาหา
ว่าจะได อ๋อ ค่ะ
หนึ่งหาหา ก็เลยว่าแต่กี้คือบ่โทรมาแหน่บัดออกเลขลาวแล้วมันคือโทรมาเพิ่นว่าไอ้เล่ว่า
<laughs>
ให้จับหาหายเพิ่นอยู่บ่ ลองเบิ่งจักคู่เนาะเป่าแหม หาหากันหน้าบ้านเด็กที่ไอ้เล่
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งหาหาเด้บ้านเด็กที่เพิ่น
ค่ะ
แยกให้เพิ่นหาหนึ่งนำกันนะ รัฐบาลไทยเด้อนี่
รัฐบาลบ่แม่
เด้อรัฐบาลไทย
ค่ะ
คันสามตัวมันจั่งซี้บ้านไอ้เด้นั่นหนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
จ้า
แม่คิดว่าอาจจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่นำสิบ่ค่ะ
จ้า จ้า
อืม
นี่ ก็บ้านเด็กที่นำ เอาแยกให้เพิ่นนำหนึ่งห้าหนึ่งนี่
ได้ฝันได้หยังเกี่ยวพร้อมบ่รึจั่งใด
แต่ว่าเขาฝันเด้
มีคนฝันพร้อมบ่
แม่น หมู่เพิ่นนั่น
อ๋อ
ไปอยู่นอกเอาผัวอยู่นอกฝรั่ง
เพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่มาดามพร้อมสิบ่ค่ะ
แม่นอยู่
หรือจั่งใดบัดนี้
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งห้าห้า
อืม ค่ะ
ก็เลยเอาหาหาให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้นะคะ เดี๋ยวจดของแม่ให้อีกที
หานำ
เพราะว่าตอนนี้แม่ยังจดบ่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดจะจดให้อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เป่าให้เออที่เอา
รอสักครู่นะคะ
เออ ให้เป่านับซะสองสอง สองสองเด้อ นี่ สองสองลัง
แม่น้อย อันตอนนี้ให้หวยไทยค่ะ แต่ว่าหวยลาวให้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ
นี่ล่ะเนาะเอาก้อนไปเลย นี่
อืม แม่อ่านให้เอฟซีฟังซะก่อนค่ะ
ขึ้นบนขึ้นล่างให้นำเด้อ
ในที่เพิ่นฟังฟังอยู่ในนี่แหละ
เอาเด้อเอฟซี ฟังเด้อ
อ๋อ
สี่สามห้าหกห้า เจ็ดหกหนึ่งสองห้าห้า ห้าหนึ่งสองสองเด่นสี่กับสาม
ค่ะ
สามตัว จะว่าเป่าเด้อ เอฟ ซี หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าสี่ ไอ้ตอนนี้ล่ะ เอฟ ซี เอ้ย เขาเขาฟันเกี่ยวเฮียนไอเล่
จ้า
บ่แน่เด้หาเพิ่นมาเข้าเนาะ
ค่ะแม่
เออ สองสองแม่ก็มักอยู่ อยากไปสองสองมันมันมันไม่อยู่ล่างสองสอง
เดี๋ยวจดตัวเลขให้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
เนี่ย
งามอยู่บ่แม่หนูเขียน
<laughs> เลขแกละหกสี่บ่หกสี่มีอยู่บ่
ว่าท่านได้เขียนแล้ว
หกห้า
เอาบ่มีได้หกสี่แม่มีอยู่
<laughs> บ่มีหกห้า
มีหกสี่นำบ่ค่ะ
บ่
ฮะโอ้โอ้แม่บ่ได้เอามันบ่เอา
บ่บ่มี เออหกห้า
เอาหนูเขียนผิดตินี่หกหาติ
จ้ะเอารถเป็นหยังล่ะ
โอ้ย
เอาให้ เอฟ ซีรถเป็นหยัง
แม่แม่ให้เอาอยู่บ่
เอารถ
แม่เขียนลงเพิ่มอีกอันหนึ่งติล่ะคันว่าให้หนูเอาหนูเขียนไปเห็นบ่น่ะหนูตาฟางหนู
เออเอารถ เออ ได้ได้ใส่แล้วก็บ่ไปขาดอกเห็นบ่สุดก่อนนี่เนาะ
อืม เอา เห็นบ่
ใส่ใต้นี่เนาะ
ค่ะ
เนาะหกสี่เนาะ
ค่ะ หกสี่แม่
โอ้ยบ่แน่เด้
สรุปแล้วเป็นเลขเจ๊ตังหายหกสี่
เอา ตึก <laughs> บ่แน่เด้ห้าสี่ยังเพราะว่าสี่มันหลาย
โอ้ เจ๊ตังอย่าเป่าหายเด้อพี่น้องเด้อมันนอนดึกมันสลบสลายตีหนึ่งตีสองก็ได้ลุกมาบ่ทันได้นอนอยู่เดี๋ยวนี้
เออสิฮอดวันที่สิบห้าเขาก็แก่อยู่ดอกติเนาะแต่นี่ก็เหลืองแน่ล่ะ
ค่ะ แม่ตัวที่วงตัวใดแม่
สี่สามห้าสี่
สี่สามห้าสี่
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งสอง
เจ็ดหกหนึ่งสอง
สองสอง
สองสอง
เออแม่มักสองสอง
ห้าคู่บ่
จ้าซุมบ่วงก็
เอาแม่เบิ่งให้หนูนะถูกบ่
ห้าห้าห้าหนึ่งหกสี่เออ
ถูกไหมคะดูให้หน่อยนะคะ
เอองามอยู่ตัวหนังสือเจ้าแม่
จังเด้องามอยู่เด้อพี่น้อง
งามอยู่เออ
ขอบคุณนะคะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะงามอยู่แม่ว่าใส่ได้ปานนี้ละสัตว์แท้พี่น้อง
ให้เข้าเด้ อ เออ อืม
เขียนตั้งดน
งามอยู่ตัวหนังสือ
เขียนตั้งดนนะแม่อ่า
เป็นผิวมา
อืมอ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อรัฐบาลไทยเนาะค่ะแม่นะคะ
จ้า
ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะคะเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะคนใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็วันที่สิบหกนะคะพฤศจิกายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจับคู่แม่ให้มาทั้งหมดสองสี่หกแปดแปดคู่พี่น้องแต่ว่าหกสี่เนี่ยเจ๊ตังเขียนผิดนะคะแม่ก็เลยว่าบ่ต้องลบดอกนะคะแล้วก็เลยเอาไปเลยก็จะมีสี่สามหกสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่เจ็ดหกห้าห้าแล้วก็สองสองนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหกห้านะคะอันนี้สำหรับคู่เด่นที่คุณแม่ให้จะมีสี่สามห้าสี่เจ็ดหกหนึ่งสองแล้วก็สองสองนะแม่เนาะ
นะ จ้า
ค่ะสามตัวจะมีหนึ่งห้าห้าแล้วก็หนึ่งห้าสี่นะคะแม่บอกว่าหนึ่งหาหากับหนึ่งอ่าหนึ่งหาหาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเลขของมาดามเล่เพราะว่ามีคนฝันแม่นบ่
จ้า
ก็เลยยกบ้านเลขที่ตัวนี้มาเป็นเลขสามตัวเด่น หนึ่งหาสี่นี่มันเป็นตัวรองจากนี่บ่คะแม่
จ้า แม่ร่องให้นำ
อ๋อ แต่ว่าเลขเด่นในงวดนี้เนี่ยจะมีเด่นสี่รองสามแม่นบ่คะ
จ้า
อืม ตามนี้เด้อพี่น้องค่ะพอได้เข้ามาก็ให้โชคให้มาสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่าสำหรับผู้ใดที่อยู่ในคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้มาสุขุสุขคนนะคะ ผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวใครอยากได้ตำราวบอกนะคะ เดี๋ยวลงให้นะคะ แม่ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
จ้า ให้เข้าเด้อสาธุ
ค่ะโชคให้มาเนาะแม่เนาะ
เนาะ จ้า
ค่ะ
หาเพิ่นเป่าอีก
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่ อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ